ท่านผู้ชม สิเต็มคู่แล้วเต็มคู่เต็มคู่แล้ว
เก็บเอาน้ำบอลคอยยืนใกล้ๆ
ผู้ชมปุ่น ปุ่นปุ่น โอ้หมูหมูใหญ่เลยท่านผู้ชม นี่ เต็มเลยท่านผู้ชม สุดยอดเลยสุดเลย โอเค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  มาจ้ะท่านผู้ชมมาจ้ะมาเนี่ย เขาลงอะไรลายผมกินเนี่ย
แค่คนไม่ยางไปบ้าง คุยแต่เขาเก็บเอาก็ จุคนไม่ยางเลย เขาเก็บเอานะข้างข้างได้ไปสี่ห้าดอกเก็บเอาน้ำบอลคอยยืนใกล้ๆ นี่เอาเอานี่เต่ง
โอ้ เต็งถึกเลย
ว่า
ดอกงามเนาะ
นี่ดอกค่ะ
สุดยอดท่านผู้ชมสุดยอดเลย
อืม
สุดยอดเลยสุดยอดเลยท่านผู้ชม พุ่นปุ้ย เห็นดอกงาม
กำลังออกแฮะ เมื่อวานมันดำเขาไม่เห็น วันนี้ก็เห็นดอกหนึ่ง
แบบนี้แหละเจ้าพ่อหวานแต่ละโมนะ
เออ
คักแบบนี้โมเนาะแบบนี้
เมื่อวานนี้ เมื่อวานก็เห็นเออกี้ก็เห็นดอกหนึ่งคนบาน คนว่าเบิ่งคนว่า บานตีคงจะโปะโอ้โห
บ่ มันจะเดินเรื่องเอาน่ะบ้านยักษ์นะ
ฮะ
ฮะ
คันดอกหนึ่งเลยตั้งแหนมห้าเบิ่งโลด
บอกว่าเอาดอกเดียวนึงขอยามไปโอ้ผลิตแบบโอ้ย
มันต้องมีขันได้ดอกหนึ่งสองดอกมันต้องมีอีโลด
โน่
เห็นในลูกคาดแต่ลูกคาดอ่อนหนึ่งจะแนมห้าบนแถวข้างเห็นโลด มันเห็นตาบหมูมันออกมันต้องได้อันออก มันมีออกดอกผู้เดียวมัน โอ้
สุดยอดเลยเนาะ
สุดยอดสุดยอด
พี่ท่านผู้ชม ยังยังอยู่ไป พี่เนาะ โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชม มามามีเลยแม่เนาะ โอ้ยังอยู่ท่านผู้ชมโอ้ยพี่พี่พี่ พี่ท่านผู้ชม ยังยังอยู่พี่ คัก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 มาเลย พูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูด
ก็นั่นแหละเขาเห็นคุณแน่เขาเห็น
โอ้ โอ้พูดก็ยังอยู่ ว้าคักคักมาเนี่ย โอ้ย มวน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  เนี่ย
จุ่มเป็น
มีดอกใหญ่ๆเนาะ
ดอกใหญ่เขาป้าพ่อกี้ดอกน้อย
บอก
เขาพ่อตัวผู้แต่กี้นี่ก็ดอกน้อยๆให้เขาพ่อให้ นี่ดอกใหญ่เลย เมื่อวานนี้มาเอากระโมนด้วยกันลายแต่ชิงกันกับเขาไม่โมน
เนาะ
ชิงกัน เพื่อจะได้ลายเด้
เอามา หามาน้ำกันเนาะเอากันเนาะ
เห็นแล้วก็ห้องกันแล้วนี่ เอาโปกแล้วมันกำลังออกเนี่ยนะมันมีโปกคันโปกมีเห็นโปกมีออกเขามีเห็นช้ำ
ขาด โอ้สุดยอดเลยปีกหน่อยเนาะ โอ้ย
โอ้ยอันนี้ออกก่อน
หวานนะฮะ หวานก็หลายเติบ
เมื่อวานนี้จะมีมาหนัก
โอ้ขอขอนำจะได้หลายหาได้ไปเลยนะ
มาหนักแม่คัก ออกลายเป็นแผ่นเป็นแผ่นเขาเห็นเมื่อวาน บานหุ่ง
เพราะคือว่ามันสิบ่ได้หลายปานนี้เนาะ โอ้ขอได้หลายวันนี้หวานมาแล้ว สุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เบิ่งคู่เบิ่งคู่นี่เบิ่งคู่นี่
โอ้ดิท่านผู้ชม มาได้แล้วได้แล้ว จนไหนก็เต็มเลยคู่นี่ โอ้ท่านผู้ชม ฟอยแล้วฟอยแล้ว ฟอมูลมูใหญ่ท่านผู้ชมมูนี่ นี่ท่านผู้ชม มูมูใหญ่มูนี่ พุ่น ท่านผู้ชม นี่เลย พุ่น เห็นบ่เห็นบ่เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก พุ่นท่านผู้ชมพุ่น พุ่นพุ่น โอ้หมูหมูใหญ่เลยท่านผู้ชม นี่ เต็มเลยพุ่นท่านผู้ชม พุ่น พุ่นท่านผู้ชมพุ่น พุ่นโอ้ยหมานหมานหมานท่านผู้ชมวันนี้ โอ้ย โอ้ยเห็ดปวกเห็ดปวกท่านผู้ชมนี่นะ นี่เขาจะเอื้อนว่าเห็ดปวก นี่มาขนาดเลยมันนี่นะ อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด มาเก็บมาเก็บเฮ้ยมาเก็บเฮ้ย แต่ว่ายังเฮ้ยนี่เฮ้ย ฮะ
แต่ยังจะเอาคู่น้อยอยู่ ประมาณแล้วเอาคู่น้อยนี่ลด
เนาะ เอาเอาเอา
แต่ว่าเอาคู่ใหญ่แท้
เก็บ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  อ๋อสุดยอดท่านผู้ชมเว้ย
แบบนี้เราก็เห็นเมื่อวาน
บ่
โอ้เมื่อวานนี่มาพ่อได้เนาะ ตัวจุ่มเนาะ
ยังมีลายยังมีลายท่านผู้ชม ยังบ่อึดยังบ่อึด เต็มไปแถวนี่ นี่ วันนี้บ่บ่เต็มขู่บ่เมื่อท่านผู้ชม
ล้นพอดีคู่
เออให้มันล้นนั่นแหละ ให้มันล้นนั่นแล้วอยากให้มันล้นอยู่ท่านผู้ชม คือสิล้นอยู่ดอกผู้ยังหลายอยู่ ผู้ นี่ ใกล้สิเต็มคู่แล้วท่านผู้ชม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเต็มแล้วนี่ ผู้ชม หลายบ่หลายบ่มื้อนี้
ลาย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 
หมานหมานหมานมื้อนี้ท่านผู้ชมเว้ย นี่มีแต่เฮ็ดเบิดนะ มีแต่เฮ็ดทั้งนั้นนะ นี่แหละความสุขของชาวไร่ชาวนาเนาะ แต่พอเฮ็ดก็ดีใจท่านผู้ชมเว้ย พ่อนอ้อมก่อนได้สิเอานะ
ก็กำลังแข็งๆเนาะดีแข็งเนาะ
เออคักๆซั่น
โอ้ คันมื้ออื่นมันเน่า
ตัวแรกนึงมันก็จะอ่อนแล้ว
ชอมชอมตีในเสื้อทุ่งเด้อเนาะ คักอีหลี
นี่ท่านผู้ชม โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังเยอะแยะผู้
จื้อไว้อันนี้แต่ละปีได้มาหา
มัน บอลมันเคยออกมันออกได้
ก็นั่นแหละเขาผู้หาได้ลายเขาฮู้ว่ามันอ้อโตหาตามใจยา นี่โอ้
เฮ้ยยังอยู่ได้ไปโอ้แต่ลุ่มยังอยู่ โอ้ปุ่นเฮ้ย ปุ่นยังอยู่ปุ่นกัน สอง ไก่จะเต็มคู่เนาะนี่ ไก่สิเต็มแล้วไก่สิเต็มแล้ว อ่าดีใจเพิ่นก็ได้เฮ็ดไปไปต่อไปต่อหาต่อ หาแต่พุ่นละ
นี่ดอกหนึ่งงาม
งาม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  โอ้โหยังอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อนเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ชม ยังเยอะแยะยังเยอะแยะ คักเนาะ มันเอาอ้ออีกมันเลยเนาะ
อืม เอาอันนี้
ไปเอามาอีกไปนี่ เอาคนเดียว ท่านผู้ชมพออีกแล้วพออีกแล้ว พออีกแล้วท่านผู้ชมเลย
อืม
พี่เอ้ย เห็นดอกนึง
เดี๋ยวเขาลงมา
นี่ท่านผู้ชม โอ้ โอ้ยังมีอยู่อยู่ในป่ะท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่ในป่ะ ดอกงามเนาะ
ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  จุ๊จุ๊จุ๊
สามีปฏิปีกันเนาะนี่ ปีที่คักสามีโอ้คักไอ้ปีง ท่านผู้ชมปุ๊ ยังมีอยู่ในป่ะ
มันกำลังแข็งแข็งเนาะมันกำลังซับ
คักเลย
กำลังซับแล้วกัน ว้าวว้าว พาเบิ่งยังได้ตัวจุ่มอีก
เอาตัวเดียวเลย
นี่
คักเลยคักอะไร
กำลังพ้นออกมาแต่ดิน
ท่านผู้ชม สิเต็มคู่แล้วเต็มคู่เต็มคู่แล้ว ฮะเก็บเก็บเข้าคู่ก่อน เก็บเข้าคู่หน่อย สิเต็มคู่เนาะ โอ้ยยุงกับอะไรท่านผู้ชมไป เปิดยุงครบเนี่ย <laughs> เพิ่นอารมณ์ดีเลยแม่ได้เฮ็ดหลาย ไปหาต่ออีกจักหน่อยแล้วก็เมื่อ อยากกินข้าวล่ะ สวยล่ะ อ่าท่านผู้ชม ได้หลายเติบเนาะมื้อนี้ก็ เด็ดหน่อยก็ก็ว่านิดหน่อยนึง ว่าเนี่ยได้หลายกว่านี้กว่านี้ อ่าเมื่อยนะเพิ่นก็ อ่ะมานี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชม ใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่ กดติดตาม กดกระดิ่งนะพร้อมท่านผู้ชมเพื่อบ่ให้ผิดพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเนาะ เอา บายท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าอีกว่าเราสิไปพาไปทางใด ติดตามเด้อ อ่ะบายท่านผู้ชม